กูจะหลับตาโดดด้วย1 2 3
มันไปทางไหนวะเนี่ย
กูไม่รู้กูบอกทางกูอยู่กูหลับตาโดดอยู่
ภาวกิจข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังหมุนหลังนะ ข้างหลังเลย
ซ้าย ซ้ายอะไรหลังหลัง
ข้างหลังก็บอกว่าข้างหลัง
กูหลับตาอยู่กูเห็นไหมล่ะกู อ่ะตรงยัง
ซ้ายซ้ายต้องพอ
ซ้ายซ้ายซ้ายตรงตรง
ขวาขวา
ขวาขวา ขวา
เฮ้ยเลย
ไอ้ อะไรแน่
มึงลืมตาไปไอ้เหี้ย
<laughs> โอเค โอเค
มีคนลงมาวะ
<laughs> กูก็ไม่รู้
ก็บอกว่ามีคนลงตีนึง
เฮ้ยมีคนถอยถอยถอยกลับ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 
มึงได้ยินเสียงกูเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งผ่านหน้ากูไปเลยมันวิ่งเข้าป้อมแล้วก็วิ่งออกไปบ้านใหญ่อะ
ไม่มึงได้ยินเสียงกูไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
ไอ้บอทเหี้ย
รีบจัดการมันแล้วก็รีบไปเร็วเดี๋ยวพวกมันตามมา เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย อย่าคว่ำนะอย่า เกือบไปโอเคตอนนี้รถสี่ เฮ้ยรถมันฟันฟันฟันรถมันฟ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 ัน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮียรถผีสิง นี่เราขับวนกลับมาที่เดิมไหมเนี่ยเฮ้ย airdrop อยู่ข้างหน้า อ้าวเฮียเอ้ย มีรถไปเอา airdrop แล้ว
ตรงไหน
เฮ้ยสองหน้ากูสองตัวข้างหน้ากูสองตัว ทางซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง 150ตัวหนึ่ง
ปากว่าให้ ตรงไหนวะ
<laughs> ไอสัตว์เอ้ยมันวุ่นวายจังวะแถวนี้
มันกะคนเลย
เฮ้ยมันยิงคนอื่นมันยิงคนอื่น
มึงเอาระเบิดไปทางขวา เอาระเบิดไปข้างหน้าเนี่ยตรงบักกี้เนี่ยปืน
ขวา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  สวยเหลืออีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่ง
บนรถบนรถบนรถ
<laughs> สวย ตายหมดตายหมด เฮ้ยเก็บหมดเลย
ไอ้เหี้ยหมดดิ
เก็บหมดเลย
แล้ว
เฮ้ยอย่าชนกู
มึงมาชนกู ไปก่อน
ไอ้เหี้ยตกน้ำบอกว่าน่ะ กูเนี่ยตกน้ำไปเจ้ย ไอ้ท็อป รับกูที
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมีรถจะมาเอาเรือไปเอาไอ้ดอบว่ะ
ต้องดิ
มันกำลังวิ่งไปเอาเรือ
ยิงเลยถ้าเห็นน่ะ
หัวแตกไอ้ซ่า
ตายเดี๋ยวเปล่าวะ
น็อกว่ะ ตายเลยสองนัดไอ้เหี้ย มาคนเดียว มาคนเดียว
มันเร็วเกินไป มันออกขวาออกขวา ออกซ้ายออกซ้ายซ้าย คุณระวังนะ
ระเบิดระวังระเบิด
ออกซ้ายมาแล้วซ้ายมาแล้ว เออเรียบร้อย
เอ้าเหี้ย
ไอ้เออ
ดูแตกดูแตก
Enemies ahead!
พี่
ไอ้ระเบิดเด้งไอ้ห่าเอ้ย
เฮ้ย
อ้าว <laughs> ระเบิดมันเด้ง <laughs> มียาปะเนี่ย
ไม่มี
เรามีเดี๋ยวทิ้งให้ สวยหมด สองตัวสองตัวมีสองตัว
ลงมาแล้วมันลงมาช่วยเพื่อนใช่ปะ
มันโดนตีอื่นยิงข้างหลังอีก นี่มันมีรถมาชาร์จ รถมาชาร์จไอ้บ้านเล็กอะ ตาย
ตายหมดดิ เฮ้ยมีตีนอยู่มีตีนอยู่ มีตีนมีตีนมีตีน เฮ้ยอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ในห้องเหรอมีระเบิดไหม
เออ มีสองตีนมีสองตีน
เฮ้ย
ตายตาย พี่ดาว พี่ดาว พี่อยู่หลังนี้
เราอยู่ในวง มันอยู่นอกวงมันต้องเข้ามามันต้องเข้ามาหาเรา น็อกไอ้ซาด
ไอ้วงเนี่ยอยู่ตรงนี้เราอยู่ได้ เนี่ยคานกองหญ้าเลยให้เข้า
อ่ะรถระเบิดไปแล้วเหรอวะ หลังรถที่มีไฟอ่ะ หลังรถที่มีไฟ
พี่รออยู่เนี่ยแหละ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
พร้อมโดนอีกแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยจบ สวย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 
แต่คนเลยเหรอ
เออของจริงของจริง <laughs>
คนหรือบอทวะ
เหมือนบอทเลยยืนนิ่ง
เออ
เฮ้ยคนว่ะมีคนวิ่งไปชุบว่ะ อ้าวตายห่าเลยสองตัว
อ่ะ สองตัวไอ้สัตว์ เฮ้ยออกซ้ายมาซ้ายแล้วมาซ้าย
ขวาก็มีขวาก็มี
Marked a location.
สวยมีมอไซค์
หมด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 
มีมอไซค์คันหนึ่ง
มาใส่มา
เปิดตู้เปิดตู้
ชุบก่อนชุบก่อน ไอ้เหี้ยมอไซค์โคตรเปรี้ยวเลย <laughs> มันขับบน ไอ้สัตว์ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เฮ้ย ต้นไม้ข้างหลังตัวหนึ่งเว้ย
Watch out!
ลองขวาครับ บูโดนยิงที่ไหนอะ น็อกน็อกเหลือตัวเดียวฮะเหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวต้นไม้ บุดเข้าบ้านมาบุดเข้าบ้านมา
หนูนอนเด่นนอนเด่น
มาเส้นเลย เออ
เหลือตัวต้น
พี่เดี๋ยวผมมานะพี่
โอเคโอเค
เล่นกันเลยผมต้องมา
เออยิง นั่นแหละนั่นแหละ ดูต้นไม้ต้นไม้ท็อปต้นไม้ สวย แค่นั้นแหละ สามคนคนเดียวมันจะมาสู้สามคนได้ยังไงวะ